Pawana Property สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาคุณมาชมบ้านเดี่ยว โครงการเอโทบาหลีบีชอ่อนนุชลาดกระบังนะคะ อยู่ย่านหลวงแพ่งค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะนะคะ พื้นที่ 69.3 ตารางวา ฟังก์ชันบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ขายราคา 4,590,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษสุดมากๆค่ะ บ้านหลังนี้แต่งครบพร้อมอยู่นะคะ ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถและก็ชานพักผ่อนหน้าบ้านนะคะ แต่งสวนด้วยสนามหญ้า ปลูกต้นไม้เป็นต้นหลิวไว้ พื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็ทำเป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่ง มองออกไปจากตัวบ้านชานหน้าบ้านค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เจ้าของบ้านตั้งใจตกแต่งบ้านเป็นเหมือนสไตล์รีสอร์ท บ้านสภาพดีเหมือนใหม่มากๆ เหมือนบ้านตัวอย่างเลยค่ะ มี built-in เคาน์เตอร์วางทีวี และปรับปรุงไฟเพดานฝังฝ้า มุมนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ บ้านตกแต่งด้วยผ้าม่านอย่างดี มีม่านบังตาด้วยนะคะ บ้านจริงสวยเหมือนใหม่มากๆค่ะ ในส่วนของห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์ครัว มีเตาแล้วก็เครื่องดูดควัน แล้วก็ด้านนอกก็ยังทำหลังคานะคะ แล้วก็ปูพื้น ด้านล่างจะมี1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น2กันค่ะ ตรงโถงบันไดมีตกแต่งแชนเดเลียร์ไว้ สวยเรียบหรูค่ะที่1นะคะ
ห้องนอน
Master Bedroom ค่ะ กว้างมากค่ะ ห้องนอนโล่งเพราะว่าเจ้าของซื้อมายังไม่เคยมาอยู่นะคะ ค่ะ ห้องนอนที่2ค่ะ มีเตียง ชั้นวางโทรทัศน์ แล้วก็ชั้นวางของนะคะ ห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะ และห้องนอนที่3ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ใช้ร่วมกัน เอโทบาหลีบีชนะคะ อยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 17 กิโลเมตร ห่างจากสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง 10 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากนิคมอุตสาหกรรมประมาณ 15 กิโลเมตรนะคะ เอโทบาหลีบีชบ้านเหมือนใหม่ค่ะ พร้อมอยู่ ของแถมเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านนะคะ มุ้งลวด แถมเครื่องปรับอากาศ 3 เครื่องราคาพิเศษ
ราคา
4,590,000 บาทเท่านั้น สนใจนัดชมบ้านจริง หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเพนกวินบ้านมือสอง Pawana Property ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ